สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับบ้านสวน Family นะคะ ตอนนี้เราเดินมาดูยายกำลังจะช้อนกุ้งค่ะ อันนี้เป็นบ่อของเราเองนะคะ บ่อนี้แหน่เยอะค่ะ เผื่อมันจะมีกุ้งยายก็เลยลองดูค่ะ มีไหมยาย
มีแต่ลูก
ยายบอกมีแต่ลูกกุ้ง แม่กุ้งไม่อยู่ค่ะ
แม่กุ้งบ่เห็น
ปลาจะกินหมดแล้วมั้งเพราะบ่อนี้ปลาตัวใหญ่ ได้อะไรยาย หอยจุ๊บ นี้เราก็จะเอาหอยจุ๊บไปด้วยนะคะ หอยขมอะค่ะ จะเอาไปเลี้ยงที่สัตหีบค่ะ เราทำบ่อไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาหอยที่นี่ไปค่ะ เราจะทดลองเลี้ยงหอยขมกันค่ะ เราย้ายบ่อค่ะทุกคน ยายจะมาดูบ่อนี้นะคะ ว่าจะมีหอยขมไหม
เล็ก
แอบดูลูกสาวกับน้องหมาค่ะ
แม่กุ้งเต้น
ได้บ่ยาย บ่อนี้ดีหน่อยค่ะ ไม่มีแหนค่ะ หลังจากบ่อที่สองก็ไม่มีหอยนะคะ เราก็จะไปบ่อที่สามค่ะ เพราะปลา มันมีปลาค่ะ ยายบอกว่าปลาเขาก็จะกินหอยลูกหอยเวลาหอยออกมานะคะ ตอนนี้เราเดินไปบ่อที่สามกันค่ะทุกคน มาลุ้นดูค่ะว่าเราจะได้หอยไปปล่อยที่สัตหีบไหม นี่น้องอเล็ก
มันเล็กนี่แล้วเขากล้อง
อเล็ก เล็ก องครักษ์บ้านสวนค่ะ วิ่งนำหน้าไปแล้ว นี่คือบ่อที่สามค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาลุ้นบ่อที่สามนะคะ ว่าจะมีหอยไหม
ไอ้บอนเอาแหมาไว้
ดูบ่อนี้ค่ะปลา
แหไว้เขาเดี๋ยวมันก็ออกไข่แล้ว
บ่อนี้น่าจะได้ค่ะ จะเอาไปทดลองเลี้ยงที่สัตหีบค่ะ มองขึ้นไปตรงนั้นก็เป็นต้นมะม่วงเขียวเสวยค่ะทุกคน แล้วก็ต้นมะพร้าว ทางนู้นก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แต่ไม่ทันกระรอกหรอกค่ะ เราก็ได้ปล่อยไปละตัวหนึ่ง กระรอกเขาจะเร็วกว่าเพื่อนเลยค่ะ เขาชอบไปเจาะมะพร้าวเราอะค่ะ เสียหายหมด เดิน มาทุ่งนาก็มาเจอผักบุ้งอีกแล้วค่ะ ผักบุ้งแดงยอดแดงๆอะค่ะ
ออกแล้ว
ยายกำลังเอาไข่เชอรี่นะคะ เราจะไปทดลองเลี้ยงค่ะ
ดูจังไงแล้วหา เวลามันถูกละ เอาน้ำขึ้นมาใส่มันก็เอาขึ้นมานะเนาะ
นี่ค่ะหอย ไข่หอยเชอรี่ค่ะ มันไม่ใช่แมงดาเด้ยายมันจะได้มี ตัวอยู่ข้างไข่ ตอนนี้ตาก็มาให้อาหารปลา พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วค่ะ เสียงปลาเข้ามากินอาหารค่ะ มองไม่ทัน